ก่อนเข้างานจะมาทำมาอัดวิดีโอก่อนเข้างาน <laughs> นี่จ้าโรงงานที่กวางเฮ็ดเห็นปะเห็นปะโรงงานใหญ่อยู่เนาะพอได้อยู่พี่น้องพอได้อยู่พอได้ค่าน้ำหูน้ำหมูน้ำปลา <laughs> เขาซื้อว่ากวางเว้าผู้เดียวนั่นเด้เบิ่งจ้ะมีรถมีรถรถหลายบ่รถหลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะรถหลายอยู่ นี่เลยจ้าสาวโรงงาน สาวโรงงานโทพาบ่บ่เป็นสาวโรงงานโทพา โรงงานหัวหอม สู้กันไปค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีจ้า พี่น้องจ้ากวางมาอีกแล้วจ้าตอนตอนนี้กวางพักเที่ยงจ้ะพักเที่ยงอยู่หม้องอยู่หม้องเฮ็ดงานเด้อพักเที่ยงอยู่หม้องเฮ็ดงานเอ่อกินข้าวเที่ยงพี่น้องกินข้าวเที่ยงกะซื้อสลัดมา <laughs> กินง่ายๆเนาะเพราะว่าพักกันพักเบรกแค่ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกว่าๆชั่วโมงกว่าๆก็เลยมากินข้าวข้าวเที่ยงนี่จ้ะโรงอาหาร อันนี้เป็นโรงอาหาร อันนี้เป็นโรงอาหารอยู่หม้องหนึ่งแล้วจ้ะนี่จ้ะโรงอาหารมันคล้ายๆคล้ายๆเต็นท์เนาะพี่น้องคล้ายๆเต็นท์เป็นเต็นท์ที่สำรองสำรองให้กับคนมาคนใหม่คนเก่ามาเฮ็ดงานสำหรับหม้องหม้องเก่าที่บ่มีอั่นมันเต็มเราก็มากินนี่ละจ้ะนี่ละจ้ะแต่ว่ากวางอยู่ผู้เดียว <laughs> เอาละจ้ะมาเข้าเรื่องเนาะพี่น้อง คือว่ามื้อนี้มื้อนี้จะมาเว้าว่าเฮ็ดงานฝรั่งเศสได้เงินเดือนหลายบ่ก็มันก็แล้วแต่เนาะจ้ะว่าเราสิเอ่อว่าเราสิสัญญาอิหยังของกวางนี่เป็นสัญญาประจำสัญญางานประจำแล้วก็สัญญางานพาร์ตไทม์คันเราเฮ็ดสัญญางานประจำก็ก็พันพันสี่พันสี่เนาะจ้ะพันพันสี่พันสามยูโร แต่ว่าถ้าคันถ้าถ้าเป็นงานอันพาร์ตไทม์ก็สิได้อยู่พันห้าพันหกมันแล้วแต่ชั่วโมงเราเฮ็ดงานคือกันล่ะจ้ะพันห้าพันหกก็ห้าหมื่นหกหมื่นจ้ะหกหมื่นบาทไทยคันพันสามพันสามพันสี่ก็อยู่ราวๆที่ห้าหมื่นห้าห้าหมื่นห้าหมื่นห้าจ้ะแล้วแต่เรตเงินเนาะจ้ะเนาะแล้วก็คนที่ถามมาว่าเฮ็ดงานอยู่ฝรั่งเศสนี่เอ่อยากบ่เฮ็ดงานอยู่โรงงานเป็นจั่งใดเอ่อการเว้าการจาภาษานี่เป็นจั่งใดยากบ่ก็พอตัวอยู่จ้ะก็ยากอยู่ แต่ว่าสำหรับสำหรับคนที่ คนที่ใหม่ใหม่เนาะจ้ะอ่าบ่ได้ภาษาก็ภาษาก็ทักทายธรรมดาก็เฮ็ดงานได้จ้ะเพราะว่าเขาเขาสอนงาน เขาสอนงานให้บ่ได้ภาษาหลายคนอยู่นี่บ่ได้ภาษาก็มีคนอั่นเพราะว่าหมู่กวางหั้นเป็นคนประเทศเป็นตุรกี คนมาเฮ็ดงานอยู่นี่ในในโรงงานกวางเฮ็ดนี่ตุรกีนั่นหลายจ้ะแล้วก็ส่วนมากเขาก็เจ้าก็สิบ่เก่งภาษาคือกันจ้ะ แต่ว่าก็เขาก็สอนงานอยู่มันก็บ่ได้ยากปานใดดอกพี่น้อง มันก็สิ เราก็สิเป็นอัตโนมัติคล้ายๆกับสอนสอนสอน สอนภาษาเราไปในในตัวจ้ะ ก็มันบ่ค่อยยากหลายดอกพี่น้อง โรงงานก็บ่ บ่ปานใดพอ พออยู่พอเฮ็ดอยู่พี่น้อง กินข้าวเที่ยง <laughs> นี่แหละจ้า ก็เฮ็ดงานโรงงานก็พอพอได้แหละจ้า พอได้พอ อั่น บ่บ่หนักปานใด บ่หนักปานใดก็พอเฮ็ดอยู่เนาะ แล้วก็เอ่อ ก็ ฝากฝากกดติดตามฝากกดเอ่อ ฝากกดติดตามฝากกดแชร์แหน่เด้อจ้าก็ มือใหม่เนาะจ้ะ <laughs> มือมือใหม่หัดเฮ็ด <laughs> หัดลงเพจลงเฟซเนาะจ้ะเนาะ ลง YouTube ก็มีค่ะ ฝากติดตามกันแหน่เด้อจ้ากวางคนอุดรพลัดถิ่นเด้อจ้าเด้อพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบาย สวัสดีจ้า